วันนี้เจอ เคสหนึ่งน่าสนใจนะมาจากกรุงเทพ นะตั้งใจมาหามาถาม ภาวนาแล้ว มันเหลือแต่ตัวผู้รู้อยู่อย่างเดียว ทำยังไงต่อถูกไหมมันผิดไหมอะไรก็ว่านไป จริงสภาวะจะเป็นยังไงนี่ไม่ได้สำคัญนะเวลาเราปฏิบัตินะ สำคัญอยู่อย่างเดียวคือ จิตมันสละละวางได้ง่ายไหมนะสภาวะนี่ร้อยคนร้อยอย่าง พันคนกับพันอย่างเอามาวัดกันไม่ได้ นะวัดได้อย่างเดียวคือ จิตมันวางอารมณ์ต่างๆได้ง่ายไหม นะรู้ทันความทุกข์เร็วไหมอะไรอย่างเงี้ยนะอันนั้นเป็นตัววัด เพราะในแต่ละวันที่เรานั่งสมาธิมันเหมือนกันที่ไหน นะบางวันเหมือนคนไม่เคยนั่งสมาธิมาก่อนนะ นั่งยังไงก็ไม่พอดีนะ เดี๋ยวก็ง่วงเดี๋ยวก็ฟุ้งเดี๋ยวก็คิดอะไรก็ไม่รู้เยอะแยะไปหมดเลยบางวันก็สงบนะ มันจะหมดกิเลสเอาวันนี้พรุ่งนี้นะ บางวันก็กิเลสท่วมหัวเลยนะ ทีนี้ก็มีอย่างเดียวก็คือ ใจยอมรับมันได้ไหมล่ะมันรู้ตามความเป็นจริงไหมยอมรับมันได้ไหมกุศลเลิกกุศล ก็เพียงแค่รับรู้แค่นั้นนะไม่เอาไม่ยึดถือเอาไว้ไม่ผลักไสไล่ส่งหรือเปล่าอย่างเงี้ยนะ ถ้าเป็นอย่างนี้ได้ก็แปลว่าใช้ได้ เพราะจิตเองก็เปลี่ยนแปลงนะอารมณ์ที่มากระทบก็เปลี่ยนแปลง นะ เราไม่มีทางที่จะรับรู้ได้หรอกว่า ในแต่ละ นาทีในแต่ละชั่วโมงมันจะมีอารมณ์ไหนเข้ามามันจะมีเรื่องราวอะไรผ่านเข้ามา จะมีวิบากกรรมตอนไหนที่จะส่งผล ต่อกายใจนี้นะมีทางรับรู้ล่วงหน้าได้เลย นะก็มีแต่อย่างเดียวก็คืออะไรเกิดขึ้นก็ยอมรับมัน นะอันนี้บ่งบอกถึงอะไรบ่งบอกถึงความเป็นไตรลักษณ์ ไตรลักษณ์เนี่ยพูดภาษาไทยง่ายคือไม่แน่มันไม่แน่เนี่ยนะ นะอันไม่แน่เนี่ยมันทำให้สนุกกับการได้ฝึกฝนตัวเองนะ เพราะเราไม่สามารถที่จะคาดการณ์ล่วงหน้าได้ มีแต่การเตรียมใจพร้อมแค่นั้นเอง นะจะเกิดอะไรขึ้นยอมรับมันเกิดอะไรขึ้นก็ยอมรับมันแค่นั้น นี่คำว่ายอมรับมันก็คือยถาภูตญาณทัสนะนะการเห็นด้วยปัญญา ตามความเป็นจริงนะ ทีนี้การที่มันจะเห็นด้วยปัญญาตามความเป็นจริงได้ก็แปลว่า นะปัญญามันต้องเกิดมากพอแล้วนะ ต้องเกิดการสังเกตการ ศึกษาเรียนรู้มากพอที่จะให้จิตมันยอมรับได้แล้วอยู่ๆมันจะไปยอมรับเลยเป็นไปไม่ได้ นะ ก็ต้องเกิดจากการฝึกเนี่ยแหละ ฝึกในที่นี้คือฝึกสังเกตฝึกสังเกตดูนะ กุศลมาแล้วก็ผ่านไป เกิดขึ้นแล้วก็ดับไปมีแล้วก็ไม่มีอกุศลเกิดขึ้นแล้วก็ดับไปมีแล้วก็ไม่มีนะ ทีนี้พอเห็นเห็นบ่อยๆอย่างนี้ก็จะ มันจะเลิกให้ค่าไปเองนะ นะจะกุศลเลิกกุศลก็เกิดตามเหตุตามปัจจัย มีเหตุให้เกิดก็เกิดไม่มีเหตุให้เกิดก็ไม่เกิดเงี้ยนะไม่ใช่เกิดเพราะเราอยากให้มันเกิด นะ ถ้าเราอยากให้มันเกิดก็เราก็อยากให้กุศลมันเกิดทั้งวี่ทั้งวันนั่นแหละแต่มันเป็นไปไม่ได้นะ กุศลเกิดมั่งอกุศลเกิดมั่งอย่างนั้นแหละ ทำยังไงล่ะก็ยอมรับมันสิแค่นั้นเอง ที่จะอยู่จะไปยอมรับกับเป็นไปไม่ได้อีกก็ต้องฝึกจิตให้พร้อมที่จะไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยวอะไรกับมัน นะไป ขัดแย้งอะไรกับธรรมชาติของจิตหรือธรรมชาติของกายของใจที่กำลังปรากฏอยู่แค่นั้นแหละ หน้าที่ของเรามีแค่นั้นนะ นะแต่ที่พอฝึกที่จะไม่ไปวุ่นวายข้องเกี่ยวอะไรกับมันเนี่ยจะกลายเป็นเพียง ผู้รู้ผู้ดูอยู่เฉยๆแค่นั้นแหละ นี่พอเป็นผู้รู้ผู้ดูอยู่เฉยๆได้นี่ทีนี้ จิตก็จะ สบายมากขึ้นและเป็นอิสระมากขึ้น เป็นกลางต่ออารมณ์มากขึ้น สำนวนไทยก็คืออะไรจะเกิดก็ให้มันเกิดแค่นั้นนะ อะไรจะเกิดก็ให้มันเกิดนะยุ่งกับมันอย่างนั้นนะเพียงแต่ดูอยู่เฉยๆนะ พอเป็นอย่างนี้ได้ทีนี้จะอะไรเกิดขึ้นก็มีค่าเท่ากัน นะจะดีหรือไม่ดีก็มีค่าเท่ากันนะ จะสุขจะทุกข์จะชอบจะชัง มีค่าเท่ากันหมดเลยนะไม่ไม่ให้ค่าให้ความหมายอะไรกับ อารมณ์พวกนั้น อันนี้ก็เป็นเรื่องที่จะต้องไปหมั่นสังเกตนะเพราะบางวันก็นั่งแล้วก็ทรมาน นะ นั่งแล้วเหนื่อยบ้างนั่งแล้วใจจะขาดเหนื่อยหายใจที มันคนมันโรคหัวใจอะไรก็ไม่รู้สารพัดจะเป็นนะ บางทีก็หายลมหายใจถี่ยิบเลย นะอย่างก็เหยียบรถสักร้อยยี่สิบนะ บทจะดับก็ดับเอาดื้อๆบางทีนะมันพิสดารพันลึกเยอะแยะไปหมดนะเวลาปฏิบัติเนี่ย ก็มีอย่างเดียวคือ นะรู้ทันมันนะ ถ้ามันกลัวสภาวะนั้นที่กำลังเกิดขึ้นนะกลัวก็รู้ว่ากลัว นะแต่ไม่ถอยนะ ไม่หนี กลัวให้ใจขาดตรงนั้นก็ไม่ยอมลุกหนีนะดูมันอยู่อย่างนั้นแหละนะ นะถ้าอยากจะก้าวหน้านะอยู่ให้มันเหนือตายเข้าไว้นะให้มันตายไปต่อหน้าต่อตานี่แหละดู บางทีเหมือนลมหายใจหายไปเลยอย่างเงี้ยนะนี่ก็มี เหมือนคนไม่หายใจนะกลัวตายขึ้นมาทันทีกลัวตายก็รู้ว่ากลัวตายนะกลัวอยู่ตรงไหนรู้ตรงนั้น นะทำหน้าที่แค่นั้นนะ ยังมีพิสดารอยู่นี่เยอะนะสำหรับนักภาวนานะ เหมือนมีแมลงไต ใต้ผิวหนังเนี่ยนะ เหมือนผิวหนังมันโนนขึ้นมาบางที เหมือนมีเหล็กเสียบหน้าอกอยู่เนี่ย พิสดารอย่างนี้ก็มี นะทุกขเวทนารุนแรงบางทีนั่งๆเหมือนขามันหัก นะ เหมือนมีใครมาบิดไส้อะไรสารพัดจะเป็น โดยไว้ตัวทุกเวทนาในสุขไม่ค่อยเท่าไหร่หรอกปกติสุขมาแล้วไม่ค่อยจะตื่นเต้นกับมันเท่าไหร่ ชอบเพลิดเพลินยินดีพอใจหลงจมอยู่กับมันนะแต่ถ้าทุกข์มาแล้วทีนี้ให้วุ่นวายแล้วทีนี้ นะ ไม่ทุกข์นั่นแหละของดีนะดูให้ดีนะ นะ เดี๋ยวมัวจะไปดูความทุกข์อย่างเดียวนะดูจิตด้วย มันเห็นอะไรแวบๆอยู่ในจิตของเราเนี่ยเป็นตัวประธานที่มันทำงานอยู่เห็นหางมันแวบๆเงี้ยนะ ไอ้แวบๆเนี่ยถ้ารู้ทันปุ๊บดับไปต่อหน้าต่อตาเดี๋ยวนั้นนะจิตพลิกไปเดี๋ยวนั้นนะ นะเพียงเสี้ยววินาทีแค่นั้นแหละ นะให้ไปสังเกต นะอยู่เงี้ยทั้งวันทั้งคืนนะวันนี้โยมมาส่งอารมณ์เนี่ยอาตมาชอบใจ นะเป็นโยมผู้ชาย แล้วก็เผลอหน่อยมันก็กลับไปอยู่กับลมหายใจอยู่ตลอดเวลานะเอาก็ดีสิ แปลว่าสติมันทำงานของมันเองอัตโนมัติละ นะ มีเขาเรียกเอโกทิภาวะนะ นะเอโกทิภาวะเป็นยังไงคือ จิตมันเด่นดวงขึ้นมาเนี่ยจะอยู่ข้างนอกก็ไม่ใช่อยู่ข้างในก็ไม่เชิงเนี่ยนะ นะ ตัวผู้รู้เหมือนมีตัวผู้รู้อีกตัวหนึ่งเข้ามาดูตัวผู้รู้ภายในอยู่อย่างเงี้ยนะ บางทีมันเห็นเป็นอย่างนั้นนะเพราะเราสังเกตดูจิตดูกายตัวเองอยู่ทั้งวัน จะยืนเดินนั่งนอนก็มีตัวผู้รู้เด่นดวงอยู่งั้นนะก็สังเกตดูอยู่ นะ อันนี้แปลว่าอะไรแปลว่าขณะนั้น จะต้องมีทั้งสมถะและวิปัสสนาคู่กันอยู่อย่างเงี้ยอยู่ตลอดสายนะอย่าไปคิดว่าจะต้องเจริญ วิปัสสนาอย่างเดียวไม่มีทางมันไปด้วยกัน ทั้งสมถะและวิปัสสนา นะคู่กันอยู่ นะก็จะเห็นอยู่อย่างนั้นนะ เห็นอย่างนั้นเป็นเดือนๆบางทีนะ นะจะขยับอะไรหน่อยก็รู้ทันขยับนิดก็รู้ทันอยู่อย่างนั้นนะเมื่อก่อนนี่อยากจะรู้ใจจะขาดไม่ค่อยจะรู้เลยฝึกแทบตายกว่ามันจะรู้ขึ้นมานะแต่ตอนนี้มันรู้มันอยู่ตลอดเวลานะ ทุกปางตายขนาดไหนมันก็ดูมันอยู่อย่างนั้นนะบางทีเป็นอย่างนั้น นะสังเกตเออสภาพจิตแบบนี้ก็มีนะ นะแบบนี้ก็ยังไม่เอาเลยนะ นะพระเจ้าสอนอะไร ปัสสัมพยัง จิตสังขารัง นะปลดปล่อย จิตอะไรนะจำนวนที่เราสวดสวดกันอยู่นะ นะ ผู้รู้อย่างนี้ก็ไม่เอานะ นะปล่อยคำว่าปลดปล่อยจิตคืออะไรไม่ยึดถือเอาไว้ว่าจิตนั้นเป็นเราเรา เราคือจิตเราคือผู้รู้ผู้รู้คือเราอะไรเงี้ยนะ นะพอดูไปดูไปก็เห็นว่ามันก็ต้องผู้รู้ไม่ใช่เราอีกผู้รู้ก็คือ ตัววิญญาณขันธ์ที่ทำงานอยู่โดยอัตโนมัติ ไม่เป็นอะไรไม่ใช่ของใคร แค่ทำหน้าที่ตามธรรมชาติอยู่ พอเห็นอย่างนี้เข้าก็ นะทีนี้ก็จะเริ่มเอ๊ะมากขึ้นนะเอ๊ะมันไม่มีตัวเราอยู่ตรงไหนเลยไม่มี ไม่มีเรา ตัวกูของกูอยู่ตรงไหนเลยอะไรอย่างเงี้ยนะมันจะเริ่มเอ๊ะมากขึ้นมากขึ้นนะ ค่อยๆเข้าใจมากขึ้นมากขึ้นทีนี้ นะ สังเกตดู สำหรับโยมที่จะต้อง ที่เขาคอร์สออนไลน์อยู่นะที่จะต้องส่งอารมณ์พวกนี้นะทางห้องไลน์ นะกลุ่มใหม่เนี่ยนะ นะผ่านมาหลายวันแล้วลองสังเกตดูไอ้ที่พูดเนี่ยอาจจะฟังไม่เข้าใจเลยนะเพราะว่าอันนี้ต้องคนที่ ภาวนามา ประมาณหนึ่งแล้ว ประมาณหนึ่งอาตมาอาจจะเดือนหนึ่งสามเดือนสามปีเจ็ดปีก็ยังไม่เจอเลยก็มีนะที่พูดเนี่ยนะ ไม่ได้แปลว่า มันจะต้องไล่เรียงลำดับมา อย่างที่ว่านี้นะ บางคนถ้าปฏิบัติไม่ถูกเนี่ยสิบปีก็ยังไม่ไปไหนมาไหนนะ ถ้าปฏิบัติถูกต้องเนี่ยนะมันก็จะเห็นความเปลี่ยนแปลงของรูปของนาม นะความเกิดดับของรูปของนามอะไรเงี้ยนะ นะ การที่ขันธ์ห้าแยกออกจากกันให้เห็นได้ชัดเจนอย่างเงี้ยนะมันจะค่อยเห็นชัดเจนมากขึ้นเรื่อยๆเอง อันนี้ ก็ลองไปสังเกตดู นะทีนี้ใหม่ๆก็เอาแค่ว่า ประคับประคองจิตให้มันมีสติอยู่กับเนื้อกับตัวเนี่ย ในเบื้องต้นเนี่ยเอาแค่นี้ก่อนสำหรับคนใหม่นะ นะถ้า เดี๋ยวบอกว่า ระวังเพ่งนะ ระวังอย่าไปประคองจิตนะบางทีเราจะชอบได้ยินสำนวนอะไรพวกนี้นะแปลกๆพวกนี้ นะพระเจ้าสอนให้ประคองนะ นะ สัมมาวายานะประคองอะไรประคอง ประคองกุศลเอาไว้นะประคับประคองมันไว้ไม่ให้มันหลุดหายไปไหน ไม่ให้มันเสื่อมถอยไปไหนนะ ประคองจิตให้มันเป็นกุศลนะ พระเจ้าสอนให้ประคับประคองพระเจ้าสอนให้เพ่ง นะไอ้ฌานนั่นแปลว่าเพ่งนะ ฉะนั้นอย่าเพิ่งไปเชื่อใครนะเวลาได้ยินได้ฟังเนี่ยเอาเอาเป็นว่าทดสอบทดลองดูแค่นั้นแหละเวลาเราปฏิบัติอย่าไปกลัว นะคนเราปฏิบัติแล้วมันสงบดิ่งไปอย่างนี้เราจะทำไงก็ดูมันเข้าไปสิแค่นั้นเองอยากรู้ก็ดูมันเข้าไปแค่นั้นแหละจะไปกลัวอะไรมันนะ นะก็ทดลองดูแค่นั้นเองบางทีเหมือนอยู่ๆมันดับวูบหายไปไหน สว่างโล่งอยู่ข้างหน้านู่นอะไรอย่างเงี้ย จะเข้าไปดีไหมเออก็ลองดูแค่นั้นเองอยากรู้มันเป็นยังไงก็ลองดูง่ายๆแค่นั้นแหละ นะเป็นนักทดลองที่ดีนะ นะนักวิจัยนักทดทดลองที่ดีนะนักภาวนาเป็นอย่างนั้น นะลองผิดลองถูกนี่แหละนะลองแล้วลองทดลองซ้ำแล้วซ้ำอีก นะผลเป็นยังไงสังเกตดูแค่นั้นเอง ผิดจะได้รู้ว่าผิดถูกจะได้รู้ว่าถูกแค่นั้นแหละถ้าถูกเดี๋ยวจิตมันก็เปลี่ยนไปเอง นะถ้าผิดมันก็จมหนักตึงแน่นอะไรอยู่อย่างนั้นนะนะจะค่อยๆเข้าใจขึ้นมาเองอ๋ออย่างนี้ไม่ใช่ นะรู้อย่างนี้ไม่ใช่วางใจอย่างนี้ไม่ถูกอะไรเงี้ยเดี๋ยวมันจะค่อยเข้าใจชัดขึ้นมาเอง นะ สังเกตไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยก็จะค่อยชัดเจนขึ้นมา เนี่ยนักภาวนาเป็นอย่างนั้นนะอย่าไปกลัวตาย อย่าไปกลัวตายอย่าไปกลัวทุกข์ นะ อะไรจะเกิดให้มันเกิดนะ นะไปตายเอาดาบหน้า มันต้องงั้นนักภาวนานะ นะ หลวงตาก็ไอแข่งกันจังเลยวันนี้ พระก็สึกทีละองค์สององค์ หลวงตาก็ไอแข่งกันใกล้ๆจะมรณภาพกันแถวๆนะ ความเจ็บไข้ได้ป่วยก็มาเตือนเรานะอย่าประมาทนะ นะเร่งภาวนานะ นะ อย่ามัวแต่ไปทุกข์กับมันอยู่นะยังไงมันก็ป่วยยังไงมันก็ตาย นะ เตือนตัวเองงั้น นะ เห็นหลายคนเนี่ยเลาะแหละนะเวลาปฏิบัตินะ นะ วันนี้สังเกตดูให้โยมส่ง อารมณ์กัน เช็คลิสต์ตัวเองในแต่ละวันนะที่เข้าคอร์สออนไลน์อยู่ นะแล้วก็อ้างว่าเดี๋ยวติดงานวันนี้ไม่ได้ส่งโน่นนี่นั่น คืออ่านดูก็รู้แล้วว่าเออถ้าอย่างเงี้ยถ้าถ้าคุณยังไม่ทุ่มเทไม่มีทางที่จะเดินหน้าเลยการภาวนาเนี่ย ไม่มีทาง ข้ออ้างมันเยอะเงื่อนไขมันมาก ติดธุระโน่นนี่นั่นนะที่ก็บอกอยู่แล้วไอ้ทุกก้าวย่างเรานั่นแหละคือการภาวนา นะทุกความเคลื่อนไหว ทุกเหตุการณ์ทุก อารมณ์อะไรที่มันกระทบเข้ามาเนี่ย นั่นแหละคือการภาวนา มันไม่ใช่เรื่องจะต้อง มีเวลาว่างๆมานั่งดูตัวเองอยู่เฉยๆไหนทำงานอยู่ก็ดูตัวเองไป นะภาวนา กุศลอกุศลเกิดก็ดูตัวเองไปนั่นแหละภาวนาเนี่ย นะสังเกตการเป็นนักสังเกตการที่ดีไม่สงบก็ช่างมัน นะเห็นอาการไม่สงบเห็นอาการไม่ชอบอะไรพวกนั้นนะนะดูสังเกตดูเนืองๆอย่างเงี้ยนั่นแหละภาวนานี่นะ เนี่ยถ้าไม่เข้าใจอย่างนี้นะก็จะ หลบเลี่ยงเกียงงอนเลยทีนี้พอ จะหลบเลี่ยงเลี่ยงบ่อยๆก็ไม่มีอะไรก้าวหน้าเพราะไม่มีอะไรก้าวหน้าก็จะหมดอะไรแต่อยากไม่อยากจะปฏิบัติแล้วรู้สึกไม่ได้ผล นะไปหาสำนักอื่นดีกว่าวิ่งอีกแปดสำนักครูบาอาจารย์ท่านก็สอนให้มีความเพียรมีความอดทนอย่างเงี้ยทั้งนั้นแหละ อยากจะนอนก็นอนนะอยากจะกินก็กินนะเดี๋ยวก้าวหน้าเองไม่มีใครเขาสอนอย่างนั้นนะ พุทธเจ้าก็ไม่ได้ว่างั้นนะ พอเราไม่มีความเพียรอย่างนั้นมันก็ไม่ก้าวหน้าพอไม่ก้าวหน้าก็หมดอารมณ์ที่อยากจะปฏิบัติ นะทุกข์จะตายยังไงก็ ไม่มีทางออกทีนี้นะ นี่ถ้าภาวนาก้าวหน้าแล้วทีนี้ต่อไปพอมีความทุกข์อะไรเกิดขึ้นมันจะมีทางออกให้ชีวิตเอง มันจะรู้เองว่าอ๋อจะต้องวางใจยังไงกับมัน นะตอนนี้พอมันวางใจ แก้ทุกข์กับตัวเองในสักครั้งทีนี้จะเห็นประโยชน์แล้วทีนี้เอาละรู้ละ ว่าควรจะทำยังไงอย่างเงี้ยนะ นะ โดยเฉพาะใครที่มีฐานสมาธิดีๆเนี่ยจะไป ยิ่งดีเพียงแต่ว่าจับทางให้มันถูกแค่นั้นแหละสมาธิเอาไว้พักนะ นะนั่งสมาธิทีไรแล้วมันสงบปล่อยให้มันสงบเลยอย่าไปกลัวมัน เสร็จแล้วก็ ที่เหลือทั้งวันก็ดูตัวเองไปนะสมาธิเอาไว้พักนะ นะ ที่เหลือก็พิจารณาตัวเอง นะสังเกตดูตัวเองไปอย่างเงี้ยนะ นะอันนี้คือตัวปัญญาที่มันจะทำงานอยู่ต่อเนื่องอยู่ทั้งวันที่เราทำมาหากิน เคลื่อนไหวทำงานทำการอยู่นั่นแหละ นะ ถ้าเราทำงี้ได้ก็ นะทีนี้พอถึงช่วงที่อยากจะพัก นะก็เข้าสมาธิสักหน่อยพักผ่อน นะ อยู่ในอารมณ์อย่างใดอย่างหนึ่ง นะ เวลาไหนที่อยากจะถอยออกมาพิจารณาอารมณ์ก็ทำงานปล่อยมันทำงานไปอย่างเงี้ยนะ นะทีนี้มันก็จะ ทำให้เรา มีจุดพักให้กับให้กับจิต นะ เวลาที่มันเหนื่อยเวลาที่มันล้าเวลาที่มันท้อแท้เวลาที่มันจิตมันตกอะไรอย่างที่เราเรียกกันเนี่ย มันจะหาจุดพักให้กับตัวเองได้ใช่ไหม นะ จะรู้วิธีการ นะ เพราะอย่าไปกลัว ความสงบนะแล้วก็อย่าไปกลัวความ ความทุกข์อย่าไปกลัวความตายหรืออารมณ์อะไรที่มันน่ากลัวพิสดารพันลึกอะไรทั้งหลายเดี๋ยวถ้าเรามีสมาธิมากๆนะเพราะว่ายิ่งพิสดาร ถ้าไม่มีสมาธิสักเท่าไหร่เนี่ยก็ไม่ค่อยจะมีอะไรให้เห็นสักเท่าไหร่หรอกนะ มีจะรู้ว่าฟุ้งว่าง่วงว่าปวดอะไรอยู่แค่นั้นแหละนะ แล้วมันก็จะค่อยเดินหน้าไอ้ฟุ้งง่วงปวดก็อย่าคิดว่ามันจะไม่ก้าวหน้านะถ้าเรามีสติสังเกตดูมันมันก็จะค่อยๆก้าวหน้าไปเรื่อยๆเอง นะ ค่อยๆเดินหน้าไปเรื่อยๆเองนะ แต่ถ้าเกิดนั่งสงบแล้วก็ไม่สนใจโลกเลยไม่สังเกตดูอะไรเลยพอสงบก็ชอบ พอไม่สงบก็เลิกนั่งประเภทอย่างนี้ไม่ไปไหนมาไหนแน่ละ นะไม่มีอะไรก้าวหน้าเลยนะ แต่ถ้าไม่สงบก็ดูมันไม่สงบหน้าตาของความไม่สงบนี่เป็นยังไงสังเกตดูมันไปเรื่อยๆอย่างนั้นนะเดี๋ยวมันจะค่อยก้าวหน้าไปเองนะ นะ อ่ะอันนี้ขอสวดมนต์ก่อน